รู้เขารู้เรา ชัชชุอรโมกศรีและหัตถยาบำรุงสุขเน้น สี่ จุดก่อนดวลแคนาดาวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบ สอง นัดแรกแม้เคยชนะมา วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม เอฟ นัดแรกที่เมืองหลอดประเทศโปแลนด์ซึ่งทีมชาติไทยอันดับ สิบสาม ของโลกจะพบกับทีมชาติแคนาดาอันดับ สิบห้า ของโลกแข่งขันในวันอังคารที่ สี่ ตุลาคมนี้ ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสำหรับวันนี้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยได้ลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีเพื่อปรับสายตากับสภาพแสงพร้อมกับเน้นระบบการขึ้นเกมที่แน่นอนกำชับเรื่องบอลเสิร์ฟส่วนสภาพความสมบูรณ์ของทีมไม่มีปัญหาในการเลือกใช้ผู้เล่นพร้อมลงสนามทุกคนด้านชัชชุอรโมกศรีและหัตถยาบำรุงสุขสองผู้เล่นตัวเก่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเน้นย้ำสี่เรื่องก่อนพบกับแคนาดาอีกครั้งแม้ว่าเพิ่งจะชนะ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สองเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนมาแล้วก็ตาม บุ๋มบิ๋มชัชชุอรและเตยหัตถยากล่าวว่าวันนี้โค้ชก็ให้พวกเราได้ผ่อนคลายกันก่อนเริ่มฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นรวมถึงปรับตัวทั้งเรื่องสนามและสภาพอากาศที่ค่อนข้างเย็นกว่าเมืองกระดังสอแต่การซ้อมโดยรวมก็ออกมาดีค่ะสำหรับการแข่งขันรอบสองเราต้องมองแบบไม่คาดหวังเพราะทุกครั้งที่เราคาดหวังจะกลายเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเราเองและทีมเราเองค่ะซึ่งเราอยากเล่นให้สนุกมีความสุขแต่ไม่ติดเล่นจนเกินไปเพื่อให้แฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้านจะได้สนุกไปด้วยกันค่ะเราก็จะเล่นในรูปแบบที่เราเคยเล่นกันมาเล่นให้มีความสุขเล่นแบบไม่เครียดเราไม่ได้กดดันกันว่าจะต้องชนะทีมนั้นทีมนี้แค่เราเล่นตามเกมของเราให้เต็มที่และทุกคนแฮปปี้ไปกับทีมค่ะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าคู่แข่งเองก็ทำการบ้านมาอย่างหนักแน่นอนเพื่อที่จะเอาชนะเราให้ได้เพราะเขาเพิ่งแพ้เรามาใน วี เอ็น แอล เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องทำการบ้านให้หนักฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็ลงแข่งแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราเองก็รู้ดีว่าการพบกันครั้งที่แล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างก็พยายามนำข้อผิดพลาดตรงนั้นมาแก้ไขเพื่อที่จะเล่นตามระบบของเราได้ง่ายขึ้นซึ่งเราเชื่อว่าทุกๆทีมไม่ว่าจะเป็นแคนาดาหรือทีมไหนก็น่าจะศึกษาการเล่นของเรามาอย่างดีแน่นอนเราก็ต้องเอาระบบของเราเข้าไปสู้ค่ะสำหรับการแข่งขันในรอบสองจะแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละแปดทีมโดยสี่ทีมจากสาย A จะไปเจออีกสี่ทีมจากสาย B แข่งขันรอบสองในสาย E ส่วนสี่ทีมจากสาย B และอีกสี่ทีมจากสาย C จะแข่งขันในสาย F โดยในแต่ละสายซึ่งมีแปดทีมจะแข่งขันพบกันหมดแต่ทีมที่เจอกันแล้วในรอบแรกจะไม่ต้องแข่งขันอีกโดยจะนำผลจากรอบแรกมาคำนวณเพื่อจัดอันดับหาทีมที่จะเข้ารอบสามหรือรอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปโปรแกรมรอบสองของสาวไทยมีดังนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยพบแคนาดาเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยพบเยอรมนีเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยพบเซอร์เบียเวลา ยี่สิบนาฬิกาวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลา ยี่สิบนาฬิกาแล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามช่องวอลเลย์บอลแฟนคลับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ